ผมขอใช้โอกาสนี้ณเวลานี้ขอเปิดสนามครั้งนี้นะครับ ปี 2558 ชิงถ้วยพระบรมขอบคุณครับ
สั้นๆง่ายๆครับขอบคุณ
โอเค ขอบคุณป๋าหลัดมากครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณและแขกทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆตลอดปี 2559 และต่อไปครับเราจะเริ่มแข่งขันในรายการ Thailand Autocross Championship 2015 สนามสุดท้ายอย่างเป็นทางการแล้ว เชิญเลยครับ เชิญเลย ใครยังไม่มีที่นั่งหาที่นั่งครับ ใครยังไม่มีพริตตี้เดินไปหา GT Radio ได้ เชิญเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะคุณนุ้ยครับ คุณนุ้ยเชิญเลยครับ ให้เวลาครับประมาณ 3 นาทีเชิญเลยครับ
อยู่ไหนเอ่ย ทีมงานอยู่ไหมเนี่ย แล้วกล้องเครื่องอยู่ไหนอะ เหรอ
มีไม่ติดไหม ได้แจ้งข่าวบอกว่าอาจจะมีไม่ติด ไม่มีครับคนเดียวนะครับ 3 4มีลุ้น ไปยาว อันดับที่เอาไว้ครับ1 2 3 4ครับนี่ครับมาแล้วเบอร์7 9 8แล้วอ้าวเบอร์11เครื่องเบลออีกแล้วเบอร์11เครื่องเบลออีกหนึ่งลำแล้วครับโอ้ควันขาวแล้วนะครับ แย่มีปัญหาครับตายแล้วตายแล้ว ตอนนี้ครับ77กำลังพยายามจะไล่กลับมาครับสำหรับโตโยต้าไมตี้เอ็กครับยังเป๋อยู่ครับตอนนี้สักคืนแล้วครับเบอร์11ครับมีปัญหาแน่นอนครับในขณะเดียวกันครับตอนนี้91อดุลขึ้นมาแล้ว ยังมีอีกหนึ่งตำแหน่งที่ต้องเตรียมตัวขึ้นครับเบอร์10ครับผู้นำในขณะนี้เข้าสู่รอบที่2ไปยาวๆ98ยัดมาเต็มๆครับเกษตรครับตอนนี้มาเป็นอันดับที่2ครับ สุดเสียครับเบอร์7ครับอิทธิครับลูกมาอยู่ในอันดับที่3ณขณะนี้อันดับ4กำลังมาอยู่ครับอันดับที่4วนๆเวียนๆมาอยู่ณขณะนี้ครับไหลมาเป็นหมายเลข91 91ครับเข้าสู่รอบที่2ส่วนหมายเลข11นี่ตอนนี้เบลอแล้วครับเบลอเยอะมากแล้วครับ น่าจะไม่ไหวแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้177ครับชานนท์
ชิงชัง รักเอ่ยต้องเคยผิดหวัง เปรียบดังผมดังเด่น คน ครับก็จบไปแล้วครับเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบมากครับ
ถามจริงกับเพลงนี้มีความในไหม
ฮะ
มีความในไหม